หลายคนเห็นว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเป็นยานพาหนะทางเลือก แต่คุณผู้ชมครับทางกรมการขนส่งทางบกไม่เคยขึ้นทะเบียนหรือว่าให้ใบอนุญาตในการขับขี่นะครับและถ้าเกิดว่าเราไปฝ่าฝืนโทษจะหนักแค่ไหนมาติดตามกันในช่วงนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทรนด์เลยนะครับสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าบางคนบอกว่าเป็นเหตุผลรักโลกครับเป็นพลังงานสะอาดประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ซึ่งเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วนะครับอย่างบ้านเราสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เห็นขับภายในตรอกซอกซอยบนถนนเส้นทางต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องนะครับคือทางกรมการขนส่งทางบกไม่เคยขึ้นทะเบียนให้อนุญาตในการใช้ครับ
ว่าลักษณะรถตามกฎกระทรวงอ่ะจะเข้า คล้ายๆกับรถจักรยานยนต์แต่ว่าจริงๆแล้ว ในการกำหนด ในการจดทะเบียนนั้นเนี่ยนอกจาก กำหนดลักษณะขนาดสัดส่วนแล้วเนี่ยมันจึงจะมีลักษณะของ อุปกรณ์ส่วนควบด้วยอย่างเช่น อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเช่นกระจกมองหลังไฟโคมไฟเลี้ยวหรือว่าสัญญาณเตือนที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยทั้งหลาย แต่รถสกูตเตอร์เนี้ยค่ะจริงๆแล้ว ไม่ไม่มีอุปกรณ์ส่วนควบที่ครบตามกฎกระทรวงกำหนดไว้ ก็เลยจึงไม่ได้อยู่ในข่ายที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะควบคุม
รถสกูตเตอร์ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยถ้าตามนิยามของกฎหมายถือว่าเป็นรถรถแบบนี้ในต่างประเทศก็มี นะครับหลายประเทศไม่สามารถจดทะเบียนและใช้บนทางได้ในประเทศไทยก็เช่นกันในกฎหมายจราจรมันบอกว่าห้ามนำรถยนต์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนมาใช้ในทางการที่จะนำสกูตเตอร์ดังกล่าวมาวิ่งบนถนนร่วมกับรถแบบอื่นร่วมกับยานพาหนะอื่นที่มีความเร็วสูงเกิดอันตรายไหมตรงนี้ต้องเรียนก่อนว่าโอกาสในการเกิดอันตรายสูงมากเจ้าพนักงานตำรวจ จึงไม่อนุญาตให้นำรถดังกล่าวมาใช้ในทางสาธารณะ
เมื่อรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ายังมีแนวโน้มที่ผู้คนจะเลือกใช้หากมองถึงโอกาสขอขึ้นทะเบียนเพื่อนำมาใช้บนถนนสาธารณะได้เหมือนรถประเภทอื่นๆกรมการขนส่งมองว่าเรื่องนี้ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะโดยเฉพาะความปลอดภัยของทุกคนที่อยู่บนท้องถนนค่ะ
ก็จริงๆก็ยังไม่แนะนำคือคือถามว่ามีโอกาสไหมก็มีแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องในแง่ของตัวรถอย่างเดียว มันอาจจะต้องพิจารณาในหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นอย่างตำรวจการใช้ในทางการใช้ร่วมกับคนอื่นทุกวันนี้แค่มอเตอร์ไซค์ขับบนทางเท้านี่เราคือเราไม่ได้ดูแลเฉพาะคนขับเราดูแลผู้ใช้ทางร่วมอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคงต้องต้องขอเวลาศึกษาถ้าถ้ามันมีความจำเป็นและมีความปลอดภัยคือกรมการขนส่งทางบกไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ในขณะนี้ต้องเรียนว่าภายใต้กฎหมายหรือข้อกำหนดที่ที่ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถจดทะเบียนได้ค่ะ
ถึงแม้กฎหมายยังไม่เอื้อนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกใช้ค่ะ มีคำแนะนำวิธีใช้ที่จะไม่กระทบกับสิทธิ์ของบุคคลอื่น และเกิดความปลอดภัยได้ด้วยค่ะ
กรณีที่ใช้ในพื้นที่ส่วนบุคคลอย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานผลิตเครื่องจักรที่มีพื้นที่จำนวนกว้างขวางและจำเป็นต้องเดินทางในในจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งใช้สกูตเตอร์แบบนี้ได้เพราะว่ามันไม่เป็นทางสาธารณะและไม่ใช่ประชาชนใช้ร่วมกันถ้าพี่น้องประชาชนมีความสนใจที่จะซื้อมาใช้นะครับแนะนำว่าขอให้ใช้ในพื้นที่ส่วนบุคคลในบริเวณบริเวณบ้านของท่านเองนะครับในโรงงานที่มีพื้นที่กว้างๆหรือลานอะไรที่เป็นของส่วนบุคคลอันนี้สามารถใช้ได้หรือพื้นที่โรงแรมใดที่มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลยังสามารถใช้ได้ครับไม่ผิดกฎหมายครับในส่วนของผู้ประกอบการเองเราก็พยายามแจ้งเขาว่าคุณจะให้เช่าก็ได้แต่คุณต้องเตือนลูกค้าให้ลูกค้าเขาทราบนะว่าคุณเอาไปวิ่งบนถนนร่วมกับรถแบบอื่นไม่ได้นะครับ